รถคันนี้อะไรเนี่ย
อีกแล้ว <laughs> โอ้ย
อยู่ที่รถหรือมันอยู่ที่คนขับเนี่ย
มันอยู่ที่คนด้วยแหละเดี๋ยวรอผิด เป็นดอกเป็นเหตุสังเกตได้งั้นก็ไปเลยละกัน
วิ่งดูวิ่งดู
โอ้
เยี่ยม
อยากจะต้องปั๊มมันปั๊มมัน
โอ้ยขับอย่างนี้กูตาย
Awesome.
เอ้าเก็บแล้วนี่หว่าลืม ไปดูศพปักกิ่งมาล่ะ โทษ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 
ขับไม่ได้เรื่อง
<laughs> นี่แหละคนไม่ได้ซื้อใบขับขี่มา ขึ้นเลย อย่าบอกนะว่าทรายหลุดอ่ะ อ๋อ
ไม่หลบ หนูดูของ ว่ามันขาดอะไร
เก็บไม่ทันไอยูไปอัพแดงหมดแล้ว ข้างหน้านี้จะมีคนมาดักไหมเนี่ย
รถพัทยา หาวงเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยน
รถน้องหน้าน้องหน้าน้องหน้า
เอาของ
ไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้วล่ะ เฮ้ยมันไปไหนแล้วอ่ะ
อยู่ข้างบน
มันไปไหนแล้วบ้านมันซื้อของเหรอ เนินหน้าเขานู้นมีไหม เหมือนจะมีนะเหมือนจะมีนะเหมือนจะมีนะ รถ
โอ้โหเกือบตายแต่กลับมาได้
เหมือนจะมีนะเขาเนี่ยเหมือนจะมีนะ เห็นแวบๆอ่ะเหมือนจะมีนะ
แวบ
เนี่ยวิ่งอยู่วิ่งอยู่
นั่นไงนั่นไงอยู่หลังต้นไม้
อย่าให้มีครั้งที่สอง
โอเคสวย มีอีกเปล่ามีเปล่าดูด้วยดูฝั่งนู้นด้วยฝั่งฟ้าน่ะหน้าน่ะ
Awesome. Watch out!
ตรงเนินน่ะ
Awesome.
รถมอเตอร์ไซค์มันสวย
โอเค เอ้า ไปชมมอไซค์มันเฉย
น่ารักเลยดูดิ
เดี๋ยวก่อน
I got supplies.
มันยังกระตุกอยู่นะ
ยังก็ตกอยู่ใช่ไหมแต่วงเราอะข้างล่างเปล่าบ้านล่างเปล่าบ้านเบิ่งรถอะมีใครมาเอาเปล่า
น่าจะเป็นข้างล่างนั่นแหละ
ไม่เห็นนะ ในโพบ้านในโพ
อยู่ตรงเนี้ยก็มี
Marked a location.
อืม ขึ้นก่อนเลยขึ้นก่อนเลยโทษที
ว่าย
อยู่ไม่ได้
น้องอยู่เลย
จอดไม่ได้จอดโดนยิง
โอ้ย
รถน้ำมันจะหมดอีกโอ้ อะไรวันนี้
ยูมาอยู่กับคนสวยแล้ว
ครับแต่จะแปลงร่างเป็นไงเนี่ยงั้นมี
Marked a location.
ข้างบนเลยแล้วก็นี่ก็มี
Watch out!
ใช่อยู่บนหลังคา ข้างหน้าเราก็มีนะเนี่ยตรงเนี้ย
Marked a location. Enemies ahead!
ใช่บนเขาตรงนั้น อืม
จะไปยังไงวะเนี่ย
นั่นไงอะหมาป่า
Marked a location.
บนเขากับ บนต้นไม้มันคนละที่กัน
Enemies ahead!
เราจะไปยังไงกันเดีย
โอ้มีหมาป่า
ป่ามาหาเราละ
มันกำลังจะลงมานี่เหรอเนี่ย
มันวิ่งไปแล้วคนสวยมันวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Marked a location.
นี่แล้ว
วิ่งมานี่แล้ว
วิ่ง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 
มันต้องไปแล้วทราย
โอ้โหกระตุกมากครับ
ทรายต้องไปฝั่งโบสถ์อะ ฝั่งนี้ไม่ได้นะฝั่งนี้มีคน
อือฮึ
มาทางเนี้ยปลอดภัยที่อยู่กับคนสวยอะ
โบสถ์ก็มีตัวอีกโอ้ยกูตาย
ข้างหลังก็มีที่หนูมา
แม่งมีทุกที่เลยอะ
เต็มไปหมดแล้วตรงเนี้ย
เนี่ยตรงโบสถ์เนี่ยตึงตั้งตั้งตั้งตาในอยู่เนี่ย
Marked a location.
สวยแล้วไง
ลูก
เราต้องข้ามฝั่ง
เราลองข้ามฝั่งโน่น โอ้ยจากไหน
โบสถ์สองคนเลยอ่ะโอ้โห เอาตึกกูก็มีเวรกรรม ตึกฟางหลังตึกฟางหลัง
Marked a location.
ตอนในข้างหน้าโอ้โห
Marked a location.
เยอะโคตร
เนี่ยหมักเลย
ไอหมาป่าตัวนั้นมันคึกอะไรมันวิ่งไปวิ่งมา
ปีนขึ้นหลังคาได้อยู่นะ
นั่นไงคนอยู่ข้างหน้า
สวย
มันอยู่
Marked a location.
มันลี่อยู่หลังรถอันข้างหน้านี่มาเนี่ย ตัวหนึ่ง
พี่โดนวะ ข้างหน้ามี
เดี๋ยว
สวยแล้วไง
แรนดอมมาจากไหนอีก
นี่อยู่
Marked a location.
เดี๋ยวละ
หลังแป้งหลังแป้งหลังแป้งตรงนี้
Watch out!
หน้าพี่
Awesome.
ล้มสองตัว
แก้ม
เอ้า เพื่อได้เฉย
เนี่ย
ว้า
อะไรครับเนี่ย
ใช่
ตายวงเลยที่เหลือ
We're the best.
ให้เหลือ
อะไรอะ
หวานหวานหนึ่งตา